ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานต.ทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูค่าใช้จ่าย ค่าอะไหล่ของเจ้า ZX นะครับ 120-3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองนะครับ ก็เรียกว่าอะไหล่สิ้นเปลืองครับก็คือ น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง กรองโซล่า2ลูกนะครับแล้วก็กรองอากาศ ลูกใน1ลูกลูกนอก1ลูกนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูราคากันเลยนะครับว่า มีอะไรครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีน้ำมันเครื่อง1ถังนะครับ นี่ น้ำมันเครื่องนะครับ1ถัง 15W40 นะครับ20 ลิตร 2,100 นะครับเนี่ยถัง20 ลิตรนะครับ แล้วก็ มีกรองโซล่านะครับ2ลูกเลยนะครับของฮิตาชินะครับเราใช้ของแท้ จากศูนย์เลยนะครับ Made in Japan นะครับเนี่ย Made in Japan เลยนะครับ ของแท้หมดทุกอย่างนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ต้อง เน้นของแท้สักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเครื่อง common rail นะครับ 4JJ1X นะครับเครื่อง สำหรับเจ้า ZX นะครับ 120-3 นะครับ ก็มี อะไรอยู่ทั้งหมดอยู่6ชิ้นนะครับ6ชิ้นค่าใช้จ่ายก็ทั้งหมดอยู่ที่ นี่ครับ 8,923 บาทนะครับ ก็จะมี ค่าอะไหล่ 8,340 นะครับแล้วก็จะมีค่าภาษีนะครับค่าบัตรแวต 7% ครับ500 กว่าบาทก็รวมไปเสร็จแล้วก็อยู่ 8,923 บาท 80 สตางค์ครับ ก็ขาดอยู่ประมาณ100ก็จะถึง 9,000 นะครับประมาณ70 กว่าบาท นี่นะครับ สำหรับเจ้า ZX-3 นะครับ 120-3 ก็อันนี้เป็นอะไรบางส่วนนะครับ ก็จะมีอีก ส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับตัวนั้นก็จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งฤดูกาลเราเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่ประมาณเปลี่ยนแต่ละครั้งก็อยู่ประมาณสัก 20,000 นะครับตัวนั้น ก็จะมีกรองไฮดรอลิกแล้วก็น้ำมัน ไฮดรอลิก ถังละประมาณ 1,600 นะครับ 1,600 1,700 ใช้อยู่ประมาณ 7-8 ถังนะครับ การถ่ายน้ำมันแต่ละครั้ง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับอะไรสิ้นเปลืองนะครับ พวกน้ำมันเครื่อง พวกนี้ก็จะอยู่ประมาณที่300ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ จะเปลี่ยนถ่ายทีหนึ่งนะครับ ชุดนี้ ก็คือชุดนี้เลยนะครับ เนี่ยชุด ที่ว่ามีกรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่ากรองอากาศ ชุดนี้นะครับ อยู่ประมาณหนึ่งเดือน เปลี่ยนครั้งแต่ว่าน้ำมันไฮดรอลิกนั้นอยู่ที่ 2,000 ชั่วโมงก็อยู่ประมาณ1ฤดูกาลนะครับ ประมาณ6 เดือน1ฤดูกาลที่เราทำงานนะครับ ก็เราเน้นของแท้นะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงหน่อย ก็ สู้กันต่อไปนะครับ เพราะว่า เป็น เครื่องจักรกลหนักนะครับ อะไรก็ต้องของแท้นะครับ ถึงจะ ลดการสึกหรอได้มากนะครับ ถ้าเราไปใช้ของเทียมเนี่ยมัน จะมีผลเสียต่อเครื่องนะครับ เพราะรุ่นนี้ก็เป็นเครื่องความเร็วนะครับ ซึ่งรถหลายๆค่ายก็ใช้นะครับ รุ่นนี้เครื่อง 4JJ 1X นะครับ Isuzu ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับ ทีมงานต.ทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ ก็รับขุดสระ ขุดโคกหนองนาถมที่นะครับ รับงานเคลียร์ดินทั่วไปนะครับ สวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับ 0935466650 ครับผม สวัสดีครับ